เรื่องพระมหามิตตเถระ ได้ทราบว่าพระเถระอาศัยอยู่ในที่ชื่อว่า กัสสะกะเลนะ และมหาอุบาสิกาคนหนึ่งในโคจรคามของพระเถระนั้นได้ปฏิบัติพระเถระอย่างลูกชาย วันหนึ่ง นางเมื่อจะเข้าป่าได้บอกลูกสาวว่า แม่หนู ข้าวเก่าอยู่ในที่โน้น น้ำนมอยู่ในที่โน้น เนยใสอยู่ในที่โน้น น้ำอ้อยอยู่ในที่โน้น ในเวลาที่คุณมิตรพี่ชายของเจ้ามา เจ้าจงหุงข้าวถวาย พร้อมกับนม เนยใส และน้ำอ้อย เจ้าก็ควรกินด้วย ส่วนแม่เมื่อวานกินข้าวตังกับน้ำผักดอง ลูกสาวถามว่า กลางวันแม่จะกินอะไรเล่าแม่ เจ้าจงเอาข้าวปน วงเล็บ ปลายข้าว วงเล็บปิด ต้มให้เป็นข้าวยาคูเปรี้ยว เติมผักดองลงไป ตั้งไว้เถิดลูก แม่บอก พระเถระห่มจีวร แล้วนำบาตรออก ได้ยินเสียงนั้นแล้ว กล่าวสอนตนว่า ได้ยินว่ามหาอุบาสิกาบริโภคข้าวตังกับน้ำผักดอง แม้ตอนกลางวันจะต้องบริโภคข้าวยาคูเติมน้ำผักดองอีก แม่บอกให้หุงข้าวเก่าเป็นต้นเพื่อประโยชน์แก่เจ้า ก็แลนางไม่ได้ปรารถนานา สวน พัด ผ้า เพราะอาศัยเธอ แต่ปรารถนาสมบัติสามจึงถวาย เจ้าจักสามารถให้สมบัติเหล่านั้นแก่เธอ หรือจักไม่สามารถ ก็แลบิณฑบาตนี้ อันเจ้าผู้ยังมีราคะ โทสะ และโมหะ ไม่สามารถจะรับได้ จึงเก็บบาตรเข้าถุง ปล่อยเงื่อนงำไว้ กลับไปยังกัสสะกะเลนะตามเดิม เก็บบาตรไว้ใต้เตียง ผ้าจีวรไว้บนราวจีวร คิดว่า เรายังไม่บรรลุพระอรหันต์แล้ว จักไม่ออกไป นั่งบำเพ็ญเพียรแล้ว ท่านไม่ประมาท เป็นพระเก็บตัวอยู่อย่างไม่ประมาทตลอดกาลนาน เจริญวิปัสสนา บรรลุพระอรหันต์ก่อนฉันนั่นเอง เป็นพระมหาขีณาสพ ยิ้มแย้มออกมาเหมือนดอกปทุมที่แย้มบานฉะนั้น เทวดาผู้สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้ใกล้ประตูถ้ำ เห็นท่านแล้ว เปล่งอุทานอย่างนี้ว่า ข้าแต่บุรุษอาชาไนย ข้าพเจ้าขอนอบน้อมท่าน ข้าแต่ท่านผู้สูงสุด ข้าพเจ้าขอนอบน้อมท่าน ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านละอาสวะได้แล้ว จึงเป็นผู้สมควรรับทักษิณา ดังนี้แล้วกล่าวว่า ท่านเจ้าขา พวกหญิงแก่ถวายภิกษาแด่พระอรหันต์เช่นท่าน ผู้เข้าไปรับบิณฑบาตแล้วจักพ้นทุกข์ได้ พระเถระลุกขึ้นเปิดประตูดูเวลา ทราบว่ายังเช้าอยู่ จึงอุ้มบาตรครองจีวรเข้าไปยังหมู่บ้าน ฝ่ายลูกสาวเตรียมพัดแล้วก็ออกมานั่งมองดูที่ประตู ด้วยหวังว่า หลวงพี่ของเราจักมาเดี๋ยวนี้จักมาเดี๋ยวนี้ เมื่อพระเถระมาถึงประตูเรือน เธอก็รับบาตรไปใส่ข้าวก้อนเจือด้วยน้ำนม ผสมด้วยเนยใสและน้ำอ้อยจนเต็มแล้ว นำมาประเคนที่มือ พระเถระทำการอนุโมทนาว่า จงมีความสุขเถิด ดังนี้หลีกไป ฝ่ายลูกสาวนั้นก็ได้ยืนมองท่านเพลินอยู่ เพราะเวลานั้นฉวีวรรณของพระเถระผุดผ่องยิ่งนัก อินทรีย์ทั้งหลายก็ผ่องใส ดวงหน้าก็แจ่มใสอย่างยิ่ง เหมือนผลตาลสุกที่เพิ่งหล่นจากขั้วฉะนั้น มหาอุบาสิกากลับมาจากป่า ถามว่า แม่หนู หลวงพี่ของเจ้ามาแล้วหรือ นางได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง อุบาสิกาทราบว่า วันนี้กิจบรรพชิตของพระลูกชายเราถึงที่สุดแล้ว จึงพูดว่า ลูกเอ้ย หลวงพี่ของเจ้ายังอภิรมย์ไม่เบื่อหน่ายในพระพุทธศาสนา วิริยะสัมโพชฌงค์ย่อมเกิดแม้แต่ภิกษุผู้พิจารณาเห็นความยิ่งใหญ่แห่งมรดก ก็แล มรดกของพระศาสนานี้คืออริยทรัพย์เจ็ดเป็นของใหญ่หลวง ผู้เกียจคร้านไม่สามารถจะรับมรดกนั้นไว้ได้ เหมือนอย่างว่ามารดาบิดาย่อมกำจัดบุตรผู้เกเรให้ออกจากกองมรดก โดยสำคัญว่าเจ้านี่ไม่ใช่ลูกของเราอีกต่อไป เพราะปัจจัยคือการตัดขาดของพ่อแม่นั้น บุตรผู้เกเรนั้นย่อมไม่ได้รับมรดกฉันใด ถึงภิกษุผู้เกียจคร้านก็ฉันนั้นจะไม่ได้รับมรดกคืออริยทรัพย์นี้ ภิกษุผู้ปรารภความเพียรเท่านั้นจึงจะได้รับ วิริยะสัมโพชฌงค์ย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้แม้พิจารณาถึงความยิ่งใหญ่ของพระศาสดาอย่างนี้ว่า ก็แลพระศาสดาของเจ้ายิ่งใหญ่นัก เพราะว่าในเวลาที่พระศาสดาทรงถือปฏิสนธิในพระครรภ์พระมารดาก็ดี ในเวลาเสด็จออกมหาภิเนษกรมณ์ก็ดี ในเวลาตรัสรู้พระอนุตตรสัมโพธิญาณก็ดี ในเวลาแสดงพระธรรมจักรก็ดี ในเวลาทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์เสด็จลงจากเทวโลกและปลงพระชนมายุสังขารก็ดี หมื่นโลกธาตุก็หวั่นไหวแล้ว ควรแล้วหรือที่เจ้าบวชในศาสนาของพระศาสดาเห็นป่านนี้แล้วจะมาเกียจคร้านอยู่ วิริยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเกิดแก่ภิกษุผู้แม้พิจารณาถึงความยิ่งใหญ่แห่งชาติกำเนิดอย่างนี้ว่า แม้ว่าโดยกำเนิด บัดนี้เจ้าก็ไม่ใช่คนที่มีกำเนิดต่ำ เจ้ามาจากเชื้อสายของพระเจ้ามหาสมตะ ไม่เจือปนกับคนวรรณะอื่น ทั้งได้เกิดในราชวงศ์ของพระเจ้าโอกากราช ได้เป็นพระนัดดาของพระเจ้าสุทโธทนะมหาราช กับพระนางมหามายาเทวี และเป็นพระกนิษฐาภาดาของพระเจ้าพี่ราหุล อันธรรมดาว่าเจ้าได้เป็นชินบุตรเห็นป่านนี้ จะมามัวเกียจคร้านอยู่ไม่สมควรเลย วิริยะสัมโพชฌงค์ ย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้แม้พิจารณาถึงความยิ่งใหญ่ของเพื่อนสพรหมจารีอย่างนี้ว่า พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ และพระอติสิมหาสาวก แทงตลอดโลกุตตรธรรมด้วยความเพียรโดยแท้ เจ้าจักดำเนินไปตามทางของเพื่อนสพรหมจารีเหล่านั้น หรือจักไม่ดำเนินตาม วิริยะสัมโพชฌงค์ย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้หลีกเว้นบุคคลผู้เกียจคร้าน สลัดทิ้งความเพียรทางกายและทางจิต ผู้เป็นเช่นกับงูเหลือมอึดอัดเพราะกินเหยื่อจนเต็มท้อง แก่ภิกษุผู้คบหาบุคคลผู้มีตนตั้งมั่น ปรารภความเพียร ทั้งแก่ภิกษุผู้มีจิตน้อมโน้มนำไปเพื่อให้เกิดความเพียรในอิริยาบถทั้งหลาย มีอิริยาบถยืนและนั่งเป็นต้น ก็เมื่อวิริยะสัมโพชฌงค์นั้นเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ ภิกษุย่อมทราบชัดว่า ความเจริญเต็มที่แห่งวิริยะสัมโพชฌงค์มีได้ด้วยอรหัตตมรรค การเกิดขึ้นของปิติสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ย่อมเกิดขึ้นอย่างนี้ คือมีอยู่ภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งปิติสัมโพชฌงค์ การทำไว้ในใจโดยแยบคายและการทำให้มากในธรรมนี้ เป็นอาหารเป็นปัจจัยเพื่อให้ปิติสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือเป็นไปเพื่อให้ปิติสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้วพินโยภาพไพบูลย์เจริญเต็มที่ ในพระพุทธพจน์นั้น ปิตินั่นเอง ชื่อว่าธรรมเป็นที่ตั้งแห่งปิติสัมโพชฌงค์ การทำไว้ในใจที่ให้ปิติสัมโพชฌงค์นั้นเกิดขึ้น ชื่อว่าการทำไว้ในใจโดยแยบคาย อีกอย่างหนึ่ง ธรรม11ประการ คือพุทธานุสติ1 ธรรมานุสติ1 สังฆานุสติ1 ศีลานุสติ1 จาคานุสติ1 และเทวตานุสติ1 อุปสมานุสติ1 การหลีกเว้นบุคคลผู้เป็นโทษ1 การคบหาบุคคลผู้เป็นคุณ1 การพิจารณาถึงพระสูตรอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส1 ความเป็นผู้น้อมไปในปิติสัมโพชฌงค์นั้น1 ย่อมเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งปิติสัมโพชฌงค์ อธิบายว่า สำหรับภิกษุผู้แม้หมั่นระลึกถึงพระพุทธคุณ ปิติสัมโพชฌงค์ย่อมเกิดขึ้นแผ่ไปทั่วร่างจนถึงอุปจารสมาธิ สำหรับภิกษุผู้หมั่นระลึกถึงพระธรรมคุณ พระสังฆคุณก็ดี ผู้พิจารณาถึงจตุปาริสุทธิศีลที่รักษาไว้ไม่ขาดตลอดกาลนานก็ดี ปิติสัมโพชฌงค์ก็ย่อมเกิดขึ้นได้ แม้สำหรับคฤหัสถ์ผู้พิจารณาถึงศีล10 ศีล5ก็ดี ผู้ถวายโภชนะอันประณีตแก่ท่านผู้เป็นสพรหมจารี ในคราวเกิดทุพพิกภัยเป็นต้น แล้วพิจารณาถึงการบริจาคของตน ว่าเราได้ถวายอย่างนี้ก็ดี ปิติสัมโพชฌงค์จะเกิดขึ้นได้ อันหนึ่ง สำหรับคฤหัสถ์ผู้พิจารณาถึงทานที่ถวายแก่ท่านผู้มีศีลในการเช่นนี้ก็ดี ผู้พิจารณาเห็นว่าเทวดาประกอบด้วยคุณเหล่าใดจึงถึงความเป็นเทวดา คุณเหล่านั้นมีอยู่ในตนก็ดี ปิติสัมโพชฌงค์ก็เกิดขึ้นได้ สำหรับภิกษุผู้พิจารณาเห็นกิเลสที่ข่มได้แล้วด้วยสมาบัติว่า กิเลสเหล่านี้ไม่ฟุ้งขึ้นเป็นเวลา60 ปีบ้าง70 ปีบ้างก็ดี ผู้หลีกเว้นบุคคลผู้เศร้าหมองอันปรากฏชัดด้วยการไม่กระทำโดยความเคารพ ในเมื่อได้เห็นพระเจดีย์เห็นต้นโพและเห็นพระเถระ ผู้ชื่อว่าเป็นเช่นกับฝุ่นละอองที่จับเกาะบนหลังคา เพราะไม่มีความเลื่อมใสและความรักในพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นก็ดี ผู้คบหาบุคคลผู้ผ่องใส มีจิตอันอ่อนโยน มากด้วยความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นก็ดี ผู้พิจารณาถึงพระสูตรอันก่อให้เกิดความเลื่อมใส แสดงคุณของพระรัตนตรัยก็ดี ผู้มีจิตโน้มน้อมนำไปเพื่อให้เกิดปิติในอิริยาบถยืนและนั่งเป็นต้นก็ดี ปิติสัมโพชฌงค์ย่อมเกิดขึ้นได้ ก็เมื่อปิติสัมโพชฌงค์นั้นเกิดขึ้นแล้วอย่างนั้น ภิกษุย่อมรู้ชัดว่าความเจริญเต็มที่แห่งปิติสัมโพชฌงค์มีได้ด้วยอรหัตตมรรค การเกิดขึ้นของปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ย่อมเกิดขึ้นอย่างนี้ คือมีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย กายปัสสัทธิ จิตตปัสสัทธิ การทำในใจโดยแยบคาย และการทำให้มากในกายปัสสัทธินั้น นี้เป็นอาหาร เป็นปัจจัยให้ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิด เกิดขึ้น หรือย่อมเป็นไปเพื่อให้ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้ว ภิญโญภาพ ไพบูลย์ เจริญเต็มที่ อีกอย่างหนึ่ง ธรรม7ประการ คือการบริโภคโภชนะอันประณีตหนึ่ง การเสพสุขตามฤดูหนึ่ง การเสพสุขตามอิริยาบถหนึ่ง ความเป็นผู้มีมัชฌัตตปะโยคะหนึ่ง การหลีกเว้นบุคคลผู้มีกายกระสับกระส่ายหนึ่ง การคบหาบุคคลผู้มีกายสงบหนึ่ง ความเป็นผู้น้อมไปในปัสสัทธิสัมโพชฌงค์นั้นหนึ่ง ย่อมเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ อธิบายว่า สำหรับภิกษุผู้บริโภคโภชนะที่เป็นสัปปายะ มีรสกลมกล่อมประณีตก็ดี ผู้เสพฤดูที่เป็นสัปปายะในบรรดาฤดูหนาวและร้อน และอิริยาบถที่เป็นสัปปายะในบรรดาอิริยาบถยืนเป็นต้นก็ดี ปัสสัทธิย่อมเกิดขึ้น ส่วนภิกษุใดมีลักษณะนิสัยเป็นมหาบุรุษ ย่อมอดทนต่อฤดูและอิริยาบถทั้งปวงได้ทีเดียว คำนี้ท่านไม่ได้กล่าวหมายเอาภิกษุนั้น สำหรับภิกษุใด มีฤดูและอิริยาบถเป็นที่สภาคะ วงเล็บที่เป็นสปายะ วงเล็บปิด และวิสภาคะ วงเล็บอสปายะ วงเล็บปิด ปัสสัทธิย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้นนั่นแหละ ผู้แม้เว้นฤดูและอิริยาบถที่เป็นวิสภาคะเสีย แล้วเสพฤดูและอิริยาบถที่เป็นสภาคะ การพิจารณาเห็นว่า ตนและบุคคลอื่นมีกรรมเป็นของตน ท่านเรียกว่า มัชฌัตตปโยคะ ปัสสัทธิย่อมเกิดขึ้นได้ เพราะมัชฌัตตปโยคะนี้ สำหรับภิกษุผู้หลีกเว้นบุคคลผู้มีกายกระสับกระส่าย ผู้เที่ยวเบียดเบียนบุคคลอื่นอยู่ตลอดเวลา ด้วยก้อนดินและท่อนไม้เป็นต้น ผู้คบหาบุคคลผู้มีกายสงบ ผู้สำรวมมือและเท้าก็ดี ผู้มีจิตโน้มน้อมนำไปเพื่อให้เกิดปัสสัทธิในอิริยาบถทั้งหลาย มียืนและนั่งเป็นต้นก็ดี ปัสสัทธิย่อมเกิดขึ้นได้ ก็เมื่อปัสสัทธิสัมโพชฌงค์นั้นเกิดขึ้นแล้วอย่างนั้น ภิกษุย่อมรู้ชัดว่าความเจริญเต็มที่ของปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมมีได้ด้วยอรหัตตมรรค การเกิดขึ้นของสมาธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ย่อมเกิดขึ้นอย่างนี้ คือดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มีอยู่สมถนิมิต ที่เป็นอัพยัคฆนิมิต การทำไว้ในใจโดยแยบคาย และการทำให้มากในสมถนิมิตนั้น นี้เป็นอาหาร เป็นปัจจัยให้สมาธิสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือย่อมเป็นไปเพื่อให้สมาธิสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้ว ภิญโญภาพ ไพบูลย์ เจริญเต็มที่ ในสมาธิสัมโพชฌงค์นั้น สมถนิมิตเป็นสมถะด้วย ชื่อว่าเป็นอัพยัคฆนิมิต เพราะหมายความว่าไม่ฟุ้งซ่านด้วย อีกอย่างหนึ่ง ธรรม11ประการ คือการทำวัตถุให้สะอาดหมดจดหนึ่ง การประคับประคองอินทรีย์ให้ดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอหนึ่ง ความเป็นผู้ฉลาดในนิมิตหนึ่ง การยกจิตในสมัยที่ควรยกหนึ่ง การข่มจิตในสมัยที่ควรข่มหนึ่ง การทำจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ควรทำจิตให้ร่าเริงหนึ่ง การเพ่งดูจิตเฉยๆในสมัยที่ควรเพ่งดูหนึ่ง การหลีกเว้นบุคคลผู้มีจิตไม่เป็นสมาธิหนึ่ง การคบหาบุคคลผู้มีจิตเป็นสมาธิหนึ่ง การพิจารณาฌานและวิโมกข์หนึ่ง ความเป็นผู้น้อมไปในสมาธิสัมโพชฌงค์นั้นหนึ่ง ย่อมเป็นไปเพื่อการเกิดแห่งสมาธิสัมโพชฌงค์ บรรดาธรรม11ประการนั้น การทำวัตถุให้สะอาดหมดจด และการประคับประคองอินทรีย์ให้ดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอ พึงทราบตามนัยยะที่กล่าวมาแล้ว ความเป็นผู้ฉลาดในการเรียนกสิณนิมิต ชื่อว่าความเป็นผู้ฉลาดในนิมิต บทว่า สมะเย จิตตัสสะ ปักคันหนตา การประคองจิตใจในสมัยที่ควรประคอง มีอธิบายว่า ในสมัยใด จิตเป็นธรรมชาติหดหู่ด้วยเหตุทั้งหลาย มีการทำย่อหย่อนเกินไปเป็นต้น การยกจิตนั้นในสมัยนั้น ด้วยการยังธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ และปิติสัมโพชฌงค์ให้เกิดพร้อมกัน บทว่าสมเย จิตตัสสะ นิคันหนตา การข่มจิตในสมัยที่ควรข่ม ความว่า ในสมัยใด จิตเป็นธรรมชาติฟุ้งซ่านด้วยเหตุทั้งหลาย มีการปรารภความเพียรมากเกินไปเป็นต้น การข่มจิตนั้นในสมัยนั้นด้วยการยังปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ และอุเบกขาสัมโพชฌงค์ให้เกิดขึ้นพร้อมกัน บทว่า สมะเย สัมปหังสนะตา การประคองจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ควรประคองจิตให้ร่าเริง ความว่า ในสมัยใด จิตเป็นธรรมชาติไม่สดชื่น เพราะมีปัญญาและความเพียรน้อย หรือเพราะไม่ได้บรรลุถึงความสุข อันเกิดจากความเข้าไปสงบ ในสมัยนั้น พระโยคาวจรย่อมยังจิตให้สังเวชด้วยการพิจารณาสังเวควัตถุ วงเล็บที่ตั้งแห่งความสังเวช วงเล็บปิด 9 อย่าง ที่ชื่อว่าสังเวควัตถุ 9 ได้แก่ ชาติ ชรา ปยาธิ และมรณะ รวมเป็น4ทุกข์ในอบาย เป็นที่5 ทุกข์ที่มีวัฏฏะเป็นมูลในอดีต ทุกข์ที่มีวัฏฏะเป็นมูลในอนาคต ทุกข์ที่มีการแสวงหาอาหารเป็นมูลในปัจจุบัน วงเล็บทำเป็น3 วงเล็บปิด และให้เกิดความเลื่อมใส ด้วยการหมั่นระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย นี้เรียกว่าการประคองจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ควรประคองจิตให้ร่าเริง ที่ชื่อว่าการเพ่งดูจิตเฉยๆ ในสมัยที่ควรเพ่งดูจิตเฉยๆ ได้แก่ ในสมัยใดจิตเป็นธรรมชาติไม่หดหู่ ไม่ฟุ้งซ่าน มีความสดชื่น เป็นไปในอารมณ์อย่างสม่ำเสมอ ดำเนินไปตามวิถีทางของสมถะ เพราะอาศัยการปฏิบัติชอบ ในการยก การข่ม และการประคองจิตนั้นให้ร่าเริง เปรียบเหมือนในสารถี ไม่ต้องวุ่นวายในม้าที่วิ่งไปสม่ำเสมอ นี้เรียกว่าการเพ่งดูจิตเฉยๆในสมัยที่ควรเพ่งดูเฉยๆ ที่ชื่อว่าการหลีกเว้นบุคคลผู้มีจิตไม่เป็นสมาธิ ได้แก่การหลีกเว้นให้ไกล ซึ่งบุคคลผู้ยังไม่ได้บรรลุอุปจารสมาธิ หรืออัปปนาสมาธิ ผู้มีจิตฟุ้งซ่าน ที่ชื่อว่าการคบหาบุคคลผู้มีจิตเป็นสมาธิ ได้แก่การซ่องเสพ การคบหา การเข้าไปนั่งใกล้บุคคลผู้มีจิตตั้งมั่น ด้วยอุปจารสมาธิ หรืออัปปนาสมาธิ ที่ชื่อว่าความเป็นผู้น้อมไปในสมาธิสัมโพชฌงค์นั้น ได้แก่ความเป็นผู้มีจิตน้อม โน้ม นำไปในอิริยาบถทั้งหลาย มียืนและนั่งเป็นต้นแท้ทีเดียว ก็เมื่อพระโยคาวจรปฏิบัติอยู่อย่างนี้ สมาธิสัมโพชฌงค์นั้นย่อมเกิดขึ้น ก็เมื่อสมาธิสัมโพชฌงค์นั้นเกิดขึ้นอย่างนั้น พระโยคาวจรย่อมทราบชัดว่าความเจริญเต็มที่ของสมาธิสัมโพชฌงค์มีได้ด้วยอรหัตมรรค